นวดหน้าเพื่อผ่อนคลายก่อนนะคะ เราจะใช้เอ่อกัวซานะคะ เป็นตัวนวดหน้าเพื่อให้เลือดเนี่ยมันไหลเวียนดีนะคะ หลังจากที่ใช้กัวซาเสร็จแล้วเราก็จะใช้มือนะคะ เป็นตัวที่เรานวดอีกทีในบริเวณที่ไม่ถึง ค่ะ สั่งซื้อตัวของเครื่องสำอางของคุณกระแตมานะคะ เอ่อ เป็น Golden Hya Blush นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นครีม เนื้อเหมือนเป็นทองอะนะคะ แล้วก็แต่ว่าเวลาทาแล้วเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วทาได้ทั้งแก้ม ทั้งตา แล้วก็ทั้งปากนะคะ ติดดีจริงๆค่ะ ขนาดล้างด้วย เอ่อ cleansing แล้วอะค่ะ ยังไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูจริงๆนะคะ แล้วเราใช้ได้ทั้งสามที่เลยก็คือ ตัวของแก้ม ตา แล้วก็ปากนะคะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ทั้งของกัวซา เครื่องมือกัวซา แล้วก็ เอ่อ เครื่องสำอางของคุณกระแตนะคะ ใครสนใจก็กดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ